การเรียนการสอนแบบบูรณาการนะครับ Active Learning ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก็จะทำเรื่องคนเอาถ่านนะครับสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นก็จะเป็นการนำเศษถ่านนะครับ จากที่เป็นถ่านที่ไม่ได้ขายนะครับนำมาทำเป็นถ่านก้อนนะครับ เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้เช่นการนั่งกินหมูกระทะหรือว่าจะเป็นอยู่ในตู้เย็นดูดกลิ่นอะไรอย่างนี้
สำหรับเรื่องการสอนของชั้นประถมที่ 5 เรื่องการทำถ่าน ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับชั้นนี้และก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่จะต้องนำ
วิธีการผสมแป้งใช้แป้ง 50 กรัม ใช้น้ำ 100 กรัม จากนั้นคนแป้งให้เข้ากัน จากนั้นนำมาผสมกับน้ำร้อนที่เตรียมไว้ และคนให้เป็นใสๆ นั้นนำถ่านที่ตำอย่างละเอียดมาผสมกับแป้งครับ เอาถ่าน มาตาก2 วันถ่านก็จะใช้งานได้ครับ
หลังจากที่ทำถ่านอัดก้อนแล้วหนูอยากทำคุกกี้ชาโคค่ะ จากที่ทำถ่านอัดก้อนแล้ว หนูอยากทำถ่านดูดกลิ่นค่ะ
โบ หลังจากที่ทำถ่านอัดก้อนแล้ว หนูอยากทำยาสีฟันถ่านค่ะ
จากที่ทำถ่านอัดก้อนแล้ว หนูอยากทำถ่านดูดกลิ่นค่ะ หลังจากที่ทำถ่านอัดก้อนแล้ว หนูอยากทำเค้กชาโคค่ะ
จากที่ทำถ่านอัดก้อนแล้ว ผมอยากทำปุ๋ยถ่านครับ จากที่ทำถ่านอัดก้อนแล้ว ผมอยากทำเยลลี่ชาโคครับ ที่ทำถ่านอัดก้อนแล้ว ผมอยากทำถ่านกรองน้ำครับ